ยากๆไม่ง่ายๆต้องนึกว่ากินไก่ไม่ใช่ไม่ใช่มันคือเห็ดนะคะ เราผสมแป้งสองถาดนะคะ ถาดหนึ่งจะเป็นแป้งแห้งถาดหนึ่งเป็นแป้งเปียกนะคะ แป้งผสมแบบเดียวกัน ฝั่งของแป้งเปียกนะคะ ให้ผสมไข่เพิ่มไปแล้วก็น้ำเปล่าคนเขาจนข้นๆหนืดๆอย่างนี้นะคะ ชุบแป้งเปียกก่อนแล้วค่อยไปชุบแป้งแห้งนะคะ หลังจากนั้นเราจะไปทอดในน้ำมันนะคะ ดิฉันลองหม้ออบลมร้อนแล้วมันไม่อร่อยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้เห็ดทอดที่กรอบอร่อยยากๆไม่ง่ายๆต้องนึกว่ากินไก่ไม่ใช่ไม่ใช่มันคือเห็ดนะคะ เราผสมแป้งสองถาดนะคะ ถาดหนึ่งจะเป็นแป้งแห้งถาดหนึ่งเป็นแป้งเปียกนะคะ แป้งผสมแบบเดียวกัน ฝั่งของแป้งเปียกนะคะ ให้ผสมไข่เพิ่มไปแล้วก็น้ำเปล่าคนเขาจนข้นๆหนืดๆอย่างนี้นะคะ ชุบแป้งเปียกก่อนแล้วค่อยไปชุบแป้งแห้งนะคะ หลังจากนั้นเราจะไปทอดในน้ำมันนะคะ ดิฉันลองหม้ออบลมร้อนแล้วมันไม่อร่อยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้เห็ดทอดที่กรอบอร่อย